พี่น้อง <laughs> เปลี่ยนแผนใหม่แล้ว เบ็ดบ่ได้สะแตกดอกว่าหั่นเงาะว่าเออ นี่แหละแนวมันสิได้เลีย เอาเอามาลุ้นกันครับ ดอกแรกนี่ สิหมานบ่ เปลี่ยนแผนใหม่แล้ว เบ็ดบ่ได้เลีย ตึกแห มันบ่ คือบ่คือบ่ บ่ถือกะจักสิว่าจั่งใดเนาะปลาอยู่ในสาพุ่นพุ่นโอ้โหมันหยังคือใหญ่ <laughs> งามหลายพุ่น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 พี่น้อง <laughs> เอาไหมเอาไหมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่หันบ่เอาหั่นเอาไว้เฮ็ดแนวเอาไว้เฮ็ดแนว เอาใหม่เอาใหม่
ปลาบึกเนี่ยมันกินกัน
ปลาบึกติ น้ำปลาบึกหน้าไปปลายังเก่าตัวบัด
เอามาลาบ
เออ
แองขาดเออ
เปลี่ยนแผนใหม่เปลี่ยนแผนใหม่
มันบ่กิน
โอ้ยใส่ถือเบ็ดหลายมันก็ลึงเด้
อู้
ยังเหรอ ออกบ่
เออ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
ยังไง เอ้ย
ยังเหรอ พุ่นพุ่นพุ่น
พูด
มันถือปลาบึกบ่เฮ้ย
ต้องมาว่าต่อ
เอาบ่ทันถือปลาบึก
เอา
<laughs> โอ้โหโหโห
เอ้ย ขาด
อาจซะเนาะแหนี่เนาะ
เอ้ย ยังไง ของหลัง
ยังเฮ้ยแม่นบ่
เออ ของหลังงานอยู่ โอ้ยงาเผา
<laughs> ฮ่า โอ้ ถือปลาเผาตัวหนึ่ง เออ
โอ้ย
<laughs> ตัวเขาอีกแล้ว